ไม่เข้าใจให้
กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นเสาร์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หกเจ็ด นะคะค่ะซ้อเขียวจะพาพี่น้องมาพบปะกับตัวเลขแนวทางของหวยลาวค่ะลาวมื้อนี้มีของเซียนสายลับกับพอสารวัตรเนาะพี่น้องค่ะค่ะแต่ว่าก่อนจะไปพบปะกับตัวเลขเราก็มาดูฤกษ์งามยามดีก่อนนะคะอาจารย์เซียนสายลับมื้อนี้อาจารย์บอกว่าจะงดให้น้อยนะคะ สิบวันค่ะเพราะว่าอาจารย์เพิ่นไปทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับสายงานพื้นที่ภูเก็ตนะคะพี่น้องคะค่ะแต่ทิ้งท้ายไว้ด้วยหวยลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน หกเจ็ด นะคะค่ะเพิ่นค่อยจะว่าพบปะกับเฮาอีกหลังจากสิบวันผ่านไปนะคะพี่น้องค่ะก็ขอบบุญขอบคุณอาจารย์ เซียนสายลับหลายๆนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาให้กับซอเขียวและให้ความไว้วางใจกับซอเขียวด้วยดีเสมอมานะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาลงช่องเนาะแล้วก็ สิ่งดีๆที่ให้มาค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ถือเลขนำหลายอยู่นะคะก็ขอบบุญขอบคุณค่ะก็ให้มีความโชคดีจังซี่ตลอดไปนะคะบ่เคยทิ้งคุณครูบาอาจารย์ไม่เคยทิ้งศิษย์ไม่เคยทิ้งกันและกันนะคะอาจารย์ก็ไม่เคยทิ้งศิษย์ศิษย์ก็ไม่เคยทิ้งครูบาอาจารย์นะคะเกี่ยวกับการทำงานนะคะเฮากับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะพี่น้องอ่าบ่ว่าผู้ใดก็สร้างค่ะถือเลขนำก็มีน้ำใจเนาะค่ะบางคนก็บ่นว่าเลขอาจารย์คือหลายแท้ขอเด็ดเด็ดดูว่าสั่นมันก็เด็ดปานนั้นตัวบ่ต้องกลับเจ้าเสียวจังไดอีกคันอยากเด็ดก็รับตาเสือล้วนมันยังค่อยสิเด็ดแม่นบ่พี่น้องอ่า ซ้อเขียวก็บอกอยู่เราได้ให้หยุดหลุดให้ตามเน้นไม่ต้องกลับเลขอาจารย์เซียนสายลับเนาะวันนี้เลขล่างวดก่อนงวดวันพุธนะอาจารย์เข่าอยู่นะคะ แต่ว่ามาวันศุกร์ เลขอาจารย์มันหลุดค่ะแต่ว่าวันจันทร์นี้อาจารย์ก็ทิ้งท้ายไว้ให้ก่อนลงไปทำงานนะคะ ค่ะซ้อเขียวไปทักทายหาอาจารย์คืนนี้ได้โทรไปคุยกันเนาะ อาจารย์ว่าพักหวยลาวจะพักห้าน้อยสิบมือเด้อสอสั่นอาจารย์จะลงไปทำงานไปอบรมอยู่ที่ภูเก็ตว่าสั่นค่ะก็เลยโทรคุยกับอาจารย์ว่าเอาถ้าอาจารย์จะไปอีหลีก็ขอแนวทางหวยลาวทิ้งท้ายไว้ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี นะคะว่าสั่น อาจารย์ก็ทิ้งท้ายไว้ให้เนาะโดยตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะสำหรับอาจารย์เซียนสายลับเนาะค่ะแต่ก่อนอื่นเราก็ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางวันฤกษ์ดีงามดีสำหรับวันนี้ก่อนนะคะว่า มันเกี่ยวกับอย่างแน่มื้อนี้ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หกเจ็ด มีฤกษ์งามยามดีอะไรบ้างนะคะ เลิกตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญนะคะสิบอกเลิกบอกยาบอกป้าหรือบอกอทำการค้าการตลาดหรือโลกมา ลงทะเบียนสมัครงานหรือว่าจะเข้ากรมที่ดินหรือว่าจะไปธนาคารหรือว่าเฮ็ดหยังก็สร้างมื้อนี้คือถ้าคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของวันนี้คือเฮ็ดไปเลยค่ะพี่น้องจะไปออกรถออกล่างสิก็สร้างเรื่องใดที่มันยากก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับวันนี้นะคะพี่น้องอืมถ้ามีความในใจในอกในใจก็เคลียร์กันซะกับคนรักคนหักเนาะถ้ามีปัญหาทะเลาะวิวาทกันหรือว่าผิดกันตรงใดอยากเคลียร์อกเคลียร์ใจก็เคลียร์เลยค่ะมื้อนี้เนาะบ่ตายนำเพิ่นหลายยามใดก็ได้พี่น้อง เอ่อฮ้อนสิตายกับฟอดมาฮ้อนสิตายกับฟอดมา สู้ไปด้วยฝันของเรานะคะชีวิตคนเฮามันกะ ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะคะอืม ไม่มีใครเดินไม่พลาดนะคะทุกคนเดินพลาดในชีวิตเบิด นะคะแต่ก็ให้กำลังใจกันสร้างฝันสร้างพลังแรงใจเนาะค่ะสำหรับผู้ใดที่ถือหวยห้าน้อยน้ำหลอกค่ะอย่าเงียบไรค่ะพี่น้องติดต่อมาแน่นะคะ อาจารย์เพิ่นค่ะ อยากให้พี่น้องมีสินน้ำใจตอบกลับกลับขึ้นมาอยู่เนาะพี่น้อง อ่า นั่นเทื่อเพิ่นก็บ่อยากให้ฮอดเลขมาเด้เพราะว่าลงเลขไปแล้วมันคือเงียบแถวบ่มีผู้ส่งน้ำจิตน้ำใจให้ค่ากาแฟกาแฟหยังก็บ่มีอาจารย์ก็จนบ่อยากลงฮอดเลขลางเทื่อก็ อัน ลางเทื่อก็ เซียนนั่นเป็นเซียนก็อยากได้หลายจนผิดกันกับซ้อเขียวนี่ลางเทื่อก็ได้พี่น้องอ่าเซียนที่หลุดๆออกไปในช่องซ้อเขียวนี่นะเคยลงแล้วบัดนี้บ่ลงเลขบ่เข้าลางเทื่อเลขเข้าก็เว้าใหญ่หลายอยากได้เงินนำเฮาค่าจ้างเอาเลขพี่น้อง โอ้แทนที่เพิ่นสิมาจ้างเฮาเว้าให้เพิ่น เพิ่นละบ่ได้จ้างเฮาเพราะบาทเพิ่นเพิ่นดังแล้วเพิ่นละบ่อยากให้ฮอดเลขเฮาพี่น้องมันพอคนหลายหมู่หลาย อ่าผู้ใดก็ไปเข้าไลน์กลุ่มเพิ่นแม่นบ่อ่าพอลงเบอร์ให้ปุ๊บเป็นแนวใหม่โลดเซียน ลงเบอร์โทรในช่องให้อ่ะเป็นลายใหม่เลยนี่ล่ะ เซียน เซียนบ่ดีมันเป็นจังซั่นล่ะพี่น้อง เบิ่งเอาโลดแต่ก่อนเซียนสอเขียวมีผู้ใดแหน่เดี๋ยวนี้หายไปผู้ใดแหน่ที่มันหายไป พี่น้องเข้าไปเบิ่งโลด เซียนบ่เสมอต้นเสมอปลายเลขก็บ่แม่นว่าจะเข้าตลอดเด้ เที่ยเข้าเที่ยหลุดเนาะ อ่าปานนั้นก็เว้าใหญ่ว่าซั่น เข้าบ่งวดเนี่ยนะคันใจ เนาะเอาฟันทงหางเดียวจวดๆโลดแม่นบ่พี่น้องอ่า อันนี้เซียนสายลับแล้วเข้าซุมื้อเด้มันเลขลงสิหลายแล้วก็เข้าซุมื้อเด้ลางคนน่ะเป็นเซียนนำกันเว้าแขกกันโอ้ยถ้าผมให้หลายคือเซียนสายลับจังซั่นน่ะ ผมไม่ถูกทุกวันทุกหน่อยเลยก็ได้ว่าซั่นว่าเอาอาจารย์เซียนสายลับมันก็ถูกทุกวันทุกหน่อยเรียนตัวไม่แตกหน่อยใดก็หน่อยหนึ่งอยู่หั่นดิเจ้าสิมาเว้าคุยใหญ่เฮ็ดอีหยัง อืม เว้าแล้วบัดนี้เลขเจ้าของบ่เข้าดิบัดนี้เป็นจังไดเรื่องมื้อนี้มันบ่ควรมาลบหลู่กันเด้พี่น้องควรให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะถ้าลบหลู่ปุ๊บนั่นบ่ เลขบ่เข้าซ้ำสมพื้นอืม มันไม่ควรจะมาลบหลู่กันนะคะเจ้าก็เป็นเซียนผู้นี้ก็เป็นเซียนควรจะให้เกียรติกันต่างคนก็ต่างเป็นเซียนเป้าหมายเดียวกันคืออยากให้เลขเราถูกเราเข้าแม่นบ่อ่า ห่วย ลางคน เซียนไหนอยากอัน บางเซียนนะอยากได้เงินน้ำซอเขียวว่าคันอยากได้เลขก็โทรมาตัว เอาเงินมาตัวมาเสือเลขน้ำเพลินพนะเฮ้ยเลขบ่เข้าใจสมน้ำหนายังว่า ลืมคนที่เขาปั่นเขาสั่งเจ้าของ บัดเลขเขาเราสิไม่ซื้อเลขสมน้ำหนาเลขบ่เข้าเนาะอ่าเฮาพี่น้องเพราะฉะนั้นเฮาก็อย่าเป็นจังซั่นเถอะ เอาใจวัดกันโลดเฮาพี่น้อง อ่าคนไทยด้วยกันอย่าไปทิ้งกันนะขึ้นฟังแล้วถีบหัวทรงบ่ได้เด้พี่น้องอย่าเฮ็ดโตคือเซียนบางเซียนเด้อ ขึ้นฟังแล้วถีบหัวทรงนี่ขึ้นลงเบอร์โทรให้ในช่องแล้ว ไล่หลายหมู่หลายบัดนี้พวกเขามาขอเงินในไล่แม่นบ่ หาเงินทางไล่บัดนี้ไผสิเข้ากลุ่มเซียนนี่เซียนนี่เสียเงินเขาเสียเงินเขาแล้วว่าว่าเลขเขาได้เงินอีกพุ่นน่ะ วางแผนการเอาเงินทางไล่อย่าลืมว่าการเจ้าฟอกเงินทางเรื่องหมู่นี้หมู่เจ้าถูกจับปรับไหมได้นะคะพี่น้องถ้าเขาตรวจสอบได้นะคะ ค่ะมีคนฟ้องคุณถูกจับนะคะฟอกเงินทางโลกโซเชียลนะคะพี่น้องเจ้าระวังให้ดีโลดพวกเซียนๆนั่นเจ้าผิดกฎหมายนะคะอ่า ผ่านช่องอ่ะมันดีแล้วมันได้เพิ่นก็ส่งให้คือเขาทางแอดน่ะเขาบอกมาใส่กระเป๋าเจ้าของดอก เพราะว่าเซียนเพิ่น อ่าแอดเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจอยู่แอดน่ะ เอฟ ซี มันส่งมาผ่านแอด เขาก็ส่งไปให้เจ้าอยู่เขาบ่ได้กักไว้เป็นของเขาดอกนะคะแต่ที่มันผิดคือคุณเอา เบอร์ลงในช่องแล้วนี่ไปแจกเบอร์แล้วแจกไลน์ให้กับ เอฟ ซี เอฟ ซี รู้จักแล้วนี่คุณกลับไปคิดค่าอ่าลงไลน์ของคุณเนี่ยหัวละเท่านั้นเท่านี้บาทเนี่ยถ้าเขาตรวจได้ คุณผิดกฎ เขาสามารถจับคุณได้นะบรรดาเซียนทั้งหลาย นะคะคุณหาเงินทางโลกโซเชียล นะคะฟอกเงินทางโลกโซเชียลผิดกฎหมายนะคะพี่น้อง <laughs> ตากล้องข่อยอีพ่ออีแม่ลูกชายข่อยตื่น ค่ะเฮาก็ได้ยินเรื่องเล่าวกันแล้วเฮาก็มาไปติดตามตัวเลขแนวทางของ หวยลาวของเซียนสายลับกันนะคะว่าวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนหกเจ็ดกันได้เลยจ้า เลขแนวทางของหวยลาวของเซียนสายลับนะคะในงวดวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนหกเจ็ดค่ะพี่น้องจับคู่เด่นให้เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสอง แปดสาม แปดสี่ สามเก้า สี่เก้า แปดห้า เก้าห้า สี่ศูนย์และหกสามค่ะพี่น้องแคปหน้าจอให้เรียบร้อยค่ะพี่น้องคะค่ะซอเขียวแนะนำเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะสำหรับพี่น้องผู้ใดที่รอหวยฮานอยอาจารย์เซียนสายลับกะ รอไปสิบวันนะคะเพราะว่าเซียนสายลับไปทำธุรกิจธุรกรรมที่ ภูเก็ตนะคะพี่น้องอ่าลงปากใต้เลยนะคะ อ่าจึงได้การให้อาจารย์เดินทางปลอดภัยทำธุรกิจธุรกรรมให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีกลับมาเจอกันอีกรอบนะคะหลังจากเสร็จธุรกรรมในสิบวันไปแล้วนะคะหวยฮานอยแตกทุกวันค่ะพี่น้องหวยลาวก็แตกของอาจารย์อีเลียงวดนี้จะแตกอีกหรือไม่นะคะสรุปตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะคะหวยฮา หวยลาวของอาจารย์เซียนสายลับ งวดวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนหกเจ็ดนะคะจับคู่เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสองแปดสามแปดสี่ เก้าไอสามเก้าสี่เก้าแปดห้า เก้าห้าสี่ศูนย์หกสามนะคะพี่น้องแคปหน้าจอเรียบร้อยค่ะชอบกระจัดคัดกระพานนะคะ ค่ะสอเขียวแนะนำเพื่อเป็นแนวทางค่ะ
มดกัดตาแม่
โอ้ยมันไปแล้วมดน่ะ ตายเราอยู่ดีๆก็มดกัดตา ตายแล้ว มันหายแล้ว โอ้ยเนาะ
แม่มันมันมีพิษกัดอะ
มันปากมันมันคม
ปากว่าอะไรขากรรไกรมัน
<laughs> ปากกับขากรรไกรไม่ใช่อันเดียวกันเหรอลูก
เอ้า
ไหนมันกัดตรงไหน
มดมันมีขากรรไกรมดมันไม่ได้มีขากรรไกรจะบ้าตายหรือไง
เหมือน เหมือนเราเนี่ยเหรอ เราก็มีขากรรไกรเนี่ย
มันมีขาฟันไม่ใช่ขากรรไกรจะบ้าเหรอ
ตรงเนี้ยคือขากรรไกรเนี่ย
อืม
และมันจะอ้าได้ใช่ไหม นี่ก็เป็นฟันเอาไว้กัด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  เนี่ย ฟันเอาไว้กัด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 แต่ตรงเนี้ยมันเป็นคางกระต่ายอ้าดิ อ้าดิพุทโธอ้าอ้ามันมีกรรไกรอยู่เนี่ยคางขากรรไกรแล้วพุทโธลองจับดูดิ ค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเรียบร้อยเนาะค่ะโชคดีมีชัยจงเป็นของพี่น้องสุขุสุขคนค่ะพี่น้องคะค่ะสอเขียวอำลาพาจากพี่น้องเพียงแค่นี้ขอให้พี่น้องได้นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนค่ะสวัสดีค่ะ